สุขสันต์วันแห่งความรักย้อนหลังค่ะ เมื่อวานเราไปฉลองวาเลนไทน์ที่ร้านพาสต้าอาม่าสาขาสวนดอกจ้า จังหวัดเชียงใหม่ เราก็นี่เอาดอกไม้ที่เราตั้งใจจัดเองนะคะ มาให้ผู้ชายหนึ่ง สอง สาม สามดอก แต่ที่ไหนได้โดนเซอร์ไพรส์กลับจ้า คือคุณแฟนเขาก็ซื้อดอกกุหลาบมาให้แต่ทั้งต้น คนอื่นเขาได้เป็นช่อ กูได้เป็นต้นเลยจ้า คือส่วนตัวเราชอบดอกกุหลาบอยู่แล้วนะ และนี่ก็คือพี่ปลา พี่เจ้าของร้านจัดดอกไม้นะคะ เขาก็นำมาเสิร์ฟให้ถึงร้านเลยอะ คือน่ารักมาก เราเห็นครั้งแรกก็คือ เฮ้ย อึ้ง อึ้งเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเขาจะซื้อให้แต่แรกนะจ๊ะ เพราะว่าคุณเขาเนี่ยเคยบอกว่าเขาจะไม่ซื้อดอกไม้ให้เพราะรู้สึกมันไร้สาระ แต่อันนี้คือเกินความคาดหมายมากนะจ๊ะ และที่คุณเขาซื้อให้เพราะว่ามันเป็นต้นนะคะ เป็นต้นกุหลาบที่เราชอบ แล้วก็ให้เราปลูกเองเลยจ้า คือมันมีประโยชน์มากกว่าช่อดอกไม้เขาว่าอย่างนี้นะ แต่ก็สวยจริงๆ อันนี้ชื่อดอกกุหลาบพันธุ์ปาร์ตี้ไทม์นะจ๊ะ ซึ่งน้องจะเป็นดอกกุหลาบที่ก่อนบานน้องจะเป็นสีเหลืองทั้งดอกนะ และพอบานน้องก็จะเป็นสีชมพู น่ารักปะล่ะ ส่วนแก้วนี้เป็นน้ำยูสุโซดาจ้ะ ชื่อสปาเกตตี้โบโลเนสซอสเผ็ดจ้ะ เผ็ดจริงๆ เผ็ดสมชื่อเลย และนี่ก็เป็นซุปผักโขมนะคะ มีไข่ลวกให้ด้วย ผสมไข่ลงไปเลยจ้า แล้วก็กิน อร่อยแก้เผ็ดได้นะ ส่วนเมนูนี้นะจ๊ะ ชื่อสปาเกตตี้เพสโต้กุ้งจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เลย อร่อยมาก อันนี้ก็แก้เผ็ดได้ เมนูสุดท้ายจ้า ฟิชแอนด์ชิป ตัวซอสอร่อยมาก แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพหวานๆ จ้า วันวาเลนไทน์ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆ นะคะ ใครที่ยังไม่เจอคู่ก็ขอให้เจอนะจ๊ะ บ๊ายบาย